ทุกคน ฝนตกหนักมาก <laughs> พอดีออกไปเก็บผักที่ฝั่งนู้นมา แล้วฝนตก กลับเกือบไม่ทัน ก็ไม่ทันนั่นแหละ <laughs> โอ้ยหนาว นี่ โอ้ น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้น แต่ไม่ท่วม ถึงบ้านแล้ว เฮ้ย หนาว เพื่อนมานะครับวันนี้ หนาว
โอ้ยเดี๋ยวเราเอาร่มไปถ่ายตอนฝนตกๆแล้วก็เปิดไฟดีกว่านะครับ
ดู นี่เป็นไง น่าจงลงว่ายน้ำเล่นมาก ฝนฝนนี่แหละ โอ้ ต้นบอนชอบน้ำ รกไปหมดเลย พอดีวันนี้ขายของนะครับ ยังไม่ได้เคลียร์เลย วันนี้นะครับ เอาบรรยากาศฝนตกมาให้ดู นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ โอ้ยฟินอ่ะ น่านอนมากเลยทุกคน <laughs> น่ากินมันเผา <laughs> มันเผา โอ้วันนี้น้ำเยอะมากอ่ะ นี่ครับ บ้านตอนฝนตก ดูอบอุ่นไหมครับ บ้านหลังนี้ ที่สุด ผมบอกเลยที่สุด โอ้ตรงนั้นมีน้ำไหลลงมา เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นดีกว่า ตรงนั้นมันมีน้ำไหลออกมา ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าน้ำมันขึ้นขนาดนี้มันจะท่วมไหมนะครับ มันไม่ท่วมนะครับ มันจะไหลออกท้ายสวนไปนู่นนะครับ โอ้ย เฮ้ยเว้ยหนาว เมื่อกี้แอบไปเอาร่มมานะ เพราะไม่ไหว เดี๋ยวไม่สบาย <coughs> มุมนี้ไม่ค่อยได้ถ่าย ชุ่มฉ่ำท่านผู้ชมหน่อยเร็ว เร็ว เฮ้ย เฮ้ย เออเออเออ เก๊กเก๊ก นี่ก็บอนสีนะครับ ยังเก็บได้ไม่เยอะ กำลังทำ ไม่บอกดีกว่า รอเซอร์ไพรส์นะครับ ผ่านเมื่อคืนมาได้สวัสดีตอนเช้านะครับ ดอกกุหลาบบานแล้วด้วย นี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งครับ ของทุ่งนา สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ตื่นเช้านะครับ เพราะว่าท้องเสีย <laughs> ก็เลยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าแล้วก็นอนไม่หลับ ก็วันนี้ลุกขึ้นมาชมบรรยากาศตอนเช้านานๆครั้งจะตื่นเช้านะครับ ปกติตื่นสายมาก อันนี้อยู่บนทางรถไฟนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสวนปาล์มนะครับ ไปยาวไปถึงนู่นเนี่ยครับสวนปาล์มที่เราเดินเล่นกันอยู่ทุกวันนะครับ นี่ อันนั้นก็คือโรงเรือนนะครับ ส่วนนั้นก็คือบ้านแม่กับพ่อ แล้วก็นี้ทางเข้าบ้าน นี่ทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านของหน้าบ้านสวนนะครับ นี่ทางนี้ ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรมาปูทางให้มัน ให้มันแบบหญ้าไม่ขึ้นนะครับ อาจจะใช้หินกรวด เดี๋ยวดูก่อนนะ วันนี้รถไฟไม่มานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเขาก็เลยเลิกวิ่งไปนะครับ ปกติจะมีรถไฟมาทุกวัน ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียว นี่ โห คือแบบสดชื่นมากทุกคนเขียวชอุ่มไปหมดเลยอ่ะ มันสบายตานะครับ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยจอมปลวกพวกเนี้ย เมื่อก่อนเป็นตอนเด็กๆอะครับชอบ ตอนเด็กๆจะชอบมาสร้างบ้านอยู่บนจอมปลวกก็คือทำต้นไม้ที่มันเป็นซุ้มอย่างเงี้ย ให้มันเป็นเป็นถ้ำเข้าไปข้างในอ่ะ ก็คือเข้าไปอยู่ข้างในไปเล่นกับน้องอยู่ในนั้นกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะไปเอาใบตองไปปูแล้วก็นอนในซุ้มเนี้ยกัน <laughs> ทำเป็นบ้านเด็กๆชอบเล่นสร้างบ้าน โตขึ้นมาได้สร้างบ้านสมใจแล้วครับ <laughs> เนี่ย
ส่วนไอ้ท่อตรงนั้นนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับ มันคือท่ออะไรนะครับ นี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นปล่องปูนใช่ไหมมันจะเป็นท่อส่งน้ำนะครับ ก็คือมันจะมีคลองนะครับ แล้วก็เขาจะส่งน้ำอ่ะเข้ามาในท่อเนี้ย เข้ามาในท่อเนี้ย แล้วน้ำมันก็จะล้นขึ้นมา แล้วน้ำก็จะไหล ไหลไปตามทุ่งนาของคนอื่นที่ของคนอื่นอะไรเงี้ย ก็คือมันจะกระจายทั่วไปหมดเลยครับ รวมถึงมาในสวนปาล์มด้วยตรงร่องน้ำเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ตอนเริ่มต้นคลิปนะครับ มันก็จะลอดทางรถไฟเข้ามาตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วก็ยาวไปถึงนู่น เออ นั่นแหละ กำลังจะเดิน <laughs> ข้ามทุ่ง ว้าย ไม่ได้ลงแบบนี้นานแล้วเนี่ย <coughs> ข้ามมาฝั่งนี้ทุ่งนา จะถ่ายรูปกับทุ่งนาสักหน่อย พยายามมาก <laughs> ตรงไหนเนาะโอเค ถึงแล้วทุกคน เป็นไง โห สวยมาก ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ นี่เป็นไง ยอดข้าว โหย คือ ถ้าไม่ใช่ต่างจังหวัด คือจะหาอะไรแบบเนี้ย ยากมากเลยนะครับ มีความสุขจังเลย <laughs> อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้อ่ะ อืม ดูดิ หยดน้ำมันค้างอยู่บนยอดข้าวครับ บนยอดหญ้า อ่ะ เดี๋ยวขอเซลฟี่ก่อนนะครับ
ถ้ามาทุ่งนาแบบนี้ก็คิดถึงสมัยตอนอยู่กับ กับปู่กับย่าสมัยเมื่อก่อนนะครับ ก็เกิดมาทันในช่วงที่เขากำลังทำนานะครับ ก็ช่วยเขาดำนาหว่านข้าว ปลูกข้าว เกี่ยวข้าวต่างๆนะครับ มีความสุขมากสมัยก่อนสนุกวิ่งเล่นตามท้องทุ่งนะครับ แต่ตอนนี้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปก็ได้แต่ชื่นชมครับ คงไม่ได้ <laughs> คงไม่ได้มานั่งทำนาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศเป็นไง เสียงนกร้องนะครับ โอ้ แถวนี้สัตว์เยอะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดภูเขานะครับ ภูเขาอยู่ตรงนั้น ฝั่งนู้นก็เป็นคลองนะครับ คือภูเขา อยู่ข้างๆ แล้วก็คลองอยู่ อีกด้านหนึ่งก็คือแบบล้อมรอบอะครับ ธรรมชาติแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ อืม
แล้วก็ย้ายมาเดินเล่นในสวนปาล์มนะครับ เจอดอกอันนี้ครับ โอ้โห มีมดแดงเต็มเลย ใครรู้จักบ้างครับว่าอันนี้มันคือดอกอะไร ไม่แน่ใจว่ามันกินได้หรือเปล่า เห็นอะไรก็แบบจะกินไปหมดเลย <laughs> โอ้ย มีมดแดงเต็มเลย แต่ดอกมันก็สวยดีนะ อย่าไปยุ่งมันเลย เดี๋ยวมดแดงกัด ตอนแรกนะครับ ก็กะว่าจะมาดูเห็ดแครง เนี่ยครับที่มันขึ้นตามขอน อันนี้จะเป็นขอนมะขาม ขอนสตอ ขอนต้นเงาะอะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถเก็บไปผัดไปแกงอร่อยมากเลยนะครับ มันจะขึ้นเฉพาะโซน ไม่แน่ใจว่าโซนภาคใต้หรือเปล่า แต่ว่าภาคอื่นไม่แน่ใจนะครับ
มาเก็บดอกชมจันทร์นะครับ นี่ มันบานแล้ว เดี๋ยวไปกินดีกว่า แล้วก็มันมี ดอกที่มันสุกแล้วครับ อันนี้ จะเอาเมล็ดไปเพาะนะครับ โอ้ นี่เมล็ดข้างในมัน เมล็ดสีขาวๆ เม็ดใหญ่มาก นี่เมล็ดดอกชมจันทร์เป็นอย่างนี้นะครับ เมล็ดมันน่ารักดี
พอดีไปเอฟบอนสีมานะครับนี่พวกแบบนี้ครับแต่อันนี้แกะมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเขาแพ็คยังไงนะครับเขาแพ็คมาค่อนข้างที่จะดีนะครับตอนนี้กำลังเห่อบอนสีมากไม่รู้ว่าต่อไปมันจะขยับขยาย ของเป็นยังไงบ้างนะครับหมายถึงว่าทางทางเราเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะขยับขยายการเลี้ยงบอนสีไปได้ขนาดไหนแต่ก็ชอบครับชอบก็เลยเอามาดูนี่ดูการแพ็คเขาครับเขาก็จะแพ็คประมาณนี้ครับเอากระดาษลังไว้ข้างนอกนะครับ กระดาษอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆอ่ะ เขาก็จะใส่ ถุงห่อดินแล้วก็ห่อต้นไม้มาแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ มันมันก็ยังสดปกตินะครับไม่เหี่ยวนี่เขาถอดอันนี้เขาจะเลี้ยงใส่ถุงดำนะครับของของเจ้านี้นะครับ นี่โอ้น่ารักมาก <laughs> นี่ใบสีแดงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูหลายๆต้นเลยนะครับ ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน โอ้อันนี้ก็เอออันนี้น่ารักอันนี้ใบสวย ใบออกสีน้ำตาลครับอันนี้ ใบออกสีน้ำตาล เพิ่งรู้ว่าเขาแพ็คแบบนี้นะครับปกติส่งแต่กระบองเพชรไงมันห่อทิชชู่แต่ว่านี่เขาจะแพ็คอย่างนี้เลย ใส่นอนมาในกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลย อันนี้ก็โอเคไม่ช้ำกล่องไม่เละไม่ไม่ไม่เสียก็ต้นไม้น่าจะไม่เป็นไรครับนี่ปลอดภัยนี่ให้ดูอันนี้โหคือดีมากถามว่าราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ครับเพราะว่าเอฟไม่ได้ดูราคาเลย มันคือซื้อมาหลายเจ้ามาก ซื้อจนแบบจำราคาตัวเองไม่ได้ครับว่าซื้อไปเท่าไหร่ เออมีอีกเราจะมีอาชีพใหม่กันแล้วทุกคน จะเลี้ยงบอนสี ขายได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เลี้ยงละ อันนี้ก็สวยโหอันนี้ใบเริ่มกัดสีแล้วนะครับกัดสีก็หมายถึงว่าใบเขาเริ่มโชว์ฟอร์มสีเริ่มออกลายแล้ว เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีอีกนะครับต้องรอดูตอนโตนะของเจ้านี้ซื้อมาสามกระถาง นี่ตั้งตรงนี้ก่อน โอ้ น่ารัก ต่อไปอันนี้ครับอันนี้ อันนี้เขาจะแพ็คมาเป็นยาวๆแบบนี้เลย โอ้อันนี้ทั้งกระถางแบบนี้เลยทุกคน <laughs> ข้างในเขาก็จะยัดหนังสือพิมพ์ไม่ให้กระถางมันเลื่อนครับ เดี๋ยวแกะดูยุงเยอะครับตอนนี้ฝนมันตกช่วงนี้ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยยุงวางไข่ละเริ่มมียุงละที่บ้านสวนแต่มันมีช่วงหัวค่ำครับมันไม่ได้มีตลอด อ่า เฮ้ยลุ้นนะต้นนี้สวยแน่เลย กระถางใหญ่ ลืมให้พิกัดลืมให้พิกัดไหมคะใครอยากได้ลองพิมพ์มานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้นะครับว่าเฟซเอ้เขาขายในเฟซอันไหนโอ้อันนี้สวยโอ้สวยมาก ดูดิ โคตรสวยเลย <laughs> ดีใจจัง ใบ คือมันอาจจะธรรมดาสำหรับคนอื่นเนี่ยแต่คือเราชอบอ่ะมันก็สวยเห็นไหมครับอันนี้สวยชื่ออะไรไม่รู้ว่าเราจำไม่ได้ขอไปศึกษาก่อนนะ งดงามมากทุกคน โหอันนี้ แล้วก็มีต้นนะครับ อันนี้ของ สวนนี้มาจากสงขลานะครับชื่อพี่ เอ่ออะไรอ่ะ พี่ กรดเหรอกริดพี่กริดพี่กริดการัน การันเย่เหรออ๋อพี่กริดการันไม่ใช่การันเย่ <laughs> พี่กริดการันนะครับนี่ถ้าใครอยากได้เฟซคนนี้ก็ทักมาได้ครับเดี๋ยวบอกให้ อันนี้เขาแพ็คมาอย่างนี้ครับโอ้แพ็คมาเหมือนน้ำพริกเลยทุกคนใส่กระปุกนี่แบบนี้ข้างบนก็จะมีรูนะครับให้ต้นไม้เขาไม่อบเกินไปเขาก็จะใส่แก้วอะไรมาเรียบร้อย อันนี้ต้นนี้จำราคาได้ครับต้นนี้ชื่อชายชนนะครับต้นนี้ราคาซื้อมาในราคา สองพัน บาท อ๋อชายชน สองพัน บาทต้นนี้มีบางคนบอกให้ฟรีก็ไม่เอา <laughs> แต่คือคนไม่เล่นเขาก็ไม่รู้อีกแหละนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับหลังจากที่เข้าวงการบอนสีมาได้สักประมาณน่าจะประมาณเจ็ดวันมั้งเจ็ดวันได้แหละ เข้ามาเจ็ดวันแล้ว เริ่ม เอฟ เริ่มซื้อเริ่มหัดเริ่มดูข้อมูลต่างๆก็ได้มาเยอะเหมือนกันนี่ยังมาไม่หมดนะครับมาอีกประมาณสามสิบ สามสิบเนี่ยสามสิบกล่องครับเกินเกินสามสิบกระถางแน่นอนคิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนน่าจะเต็มบ้านครับ
ตอนนี้นะครับมืดแล้วนะครับ ก็ยังปลูกต้นบอนยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทำบอนก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับชื่นชอบช่องนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ แชร์ไม่แชร์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าแชร์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็พยายามจะใส่คลิปที่เกี่ยวกับบ้านเข้าไปให้เยอะๆนะครับ เพราะหลายๆคนที่มาดูช่องนี้น่าจะดูเกี่ยวกับเรื่องบ้านซะมากกว่านะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย